เออซุ้ม
ตาอยู่นี่ก็มียางกันบ่ครับมียางมีข้าว
เออมี ข้าวมีอย่าง
ปลูกหญ้าพร้อม
ปลูกหญ้าพร้อม
มีหนองน้ำพร้อม
มีหนองน้ำพร้อม
มีปาล์มพร้อม
มี
โอ้ยบ่อึดแต่มึงอยู่มึงกินตัวนี้
บ่ก็พอได้อยากได้กินน่ะแต่ว่าสางก็สี่หน่วยพุ่นน่ะ
ยังถือยังออกอยู่
อืม
หน่วยละ
ถือน่ะ
ไร่กว่าก็มี
ถือยังออกอยู่
ครับ
แต่ว่ามันก็เฮ็ดโครงการไว้จั่งซั้นล่ะเอาไว้ให้ลูกหลานเขาต่อสานต่อ
มาหมูมา
มื้อนี้พาพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าวครับ พี่น้องเพิ่นเลี้ยงควายครับสองตายายกับหลานน้อยเนาะ
กับหลานน้อย
เลี้ยงอยู่ไอ้ทงไฮ่ทงนาเนาะครับเนาะบ้านเฮาบ้านนี้หยังคือครับนี่หม้องเฮาเลี้ยงอยู่นี่
อันโคกสะอาด
บ้านโคกสะอาดตำบล
ตำบลโซ่
โอ้อยู่ตำบลโซ่บ่ครับนี่
แม่นแต่ว่าบ้านบ้านแม่อยู่หนองเอียน
อำเภอโซ่ ครับตำบลโซ่อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬเนาะครับเนาะอันยายซื้อจังไดคือบอกพี่น้องคนใหม่เนี่ย
ไม่ใช่ติ๋ม
นี่ติ๋มพ่อใหญ่เฮาพ่อใหญ่หยังบัดนี้
พ่อใหญ่ลิน
พ่อใหญ่ลิ้นเนาะ
มาจากบ้านเยี่ยมอุดรพุ่นบ้าน
อืมบ้านเกิดเมืองนอนเนาะ
มาเกิดยังนั่นอยู่บ้านเยี่ยมพี่ลึกอยู่อุดร
แต่ก่อนเพิ่นเลี้ยงกันควายเอ่อเลี้ยงงัวพี่น้อง
อย่างว่า
เลี้ยงมาซ่ากว่าปีเพิ่นก็ขายออกหมดเพิ่นก็มามาเลี้ยงควายบัดบัดที่ซ้ำมาตกที่ควายงามเพิ่นเอายายดึงมาอีกจักหน่อยยาย
มาหมูมา
เบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องงามเด้อตัวนี้งามยายได้เจ็ดแปดเดือนยังยายตัวตัวน้อยเพิ่นนี่หยุดลูกหยุด
ช่วงห้าหกเดือนเนี่ย
ห้าหกเดือนเนาะพ่อทางไหนล่ะฮึ
พ่อมันมาน้ำมันมาน้ำทอง
อืม
จากกันพอทางเดียวลูกเดียว
ตัวนี้สูงประมาณร้อยสี่สิบพี่น้องเบิ่งเราเลี้ยงควายระวังระวังเด้อยายเด้ออันเฮาซื้อมาตอนนั้นเป็นแม่ม่านนี่เนาะ
เดี๋ยว แม่นนี่ละลูกค่าทอง
ครับหน่อยหลายในคือยายตอนนั้นยาย
ยายซื้อมาบ่
ครับ
หกสิบห้า
ตอนนั้นซื้อมาหกสิบห้าเนาะ
อืมลูกมัน
ร้อยสี่สิบลูกวันนี้เพิ่นทับไปคือครับตอนนี้
ทับแล้ว
ทับก็พอคอกอยู่ในคอกเฮานี่บ่หรือทับทางไหน
พอตัวทับตัวใดอีนี่
ไหนไงบ่
อีไงเนี่ย
ทับลูกมานำเขาน่ะ
บ่ทับเดี๋ยวนี้นะ
กำลังถามตาเราได้ผสมเทียมบ่หรือว่าทับตัวเอาตา
ที่ผสมเทียม
ครับ
มันจากมันติดบ่ติดนะ
ว่าเดี๋ยว สร้างมาใส่
สร้างเมียงอุดรแหม
สร้างยังอุดร
หมอตอนนี้ตอนนี้อยู่ในท้องเพิ่นว่างบ่หรือยังไง
เดี๋ยวนี้กำลังว่างอยู่
อ๋อเจ้าควายงามมาทับ
เดี๋ยวไว้งามมาใส่
ก็รอเพิ่นเป็นสัตว์
อ่ารอเป็นสัตว์
ครับอืมโอ้งามงามตัวนี้เนาะ
ยังลูกเพิ่นหั่น
เพิ่นพี่น้องเพิ่นสองตายายเพิ่นก็บ่ได้ล้าหลังเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เอาควายงามมาพัฒนาสายพันธุ์เพิ่น เอาแม่แม่นี่ซื้อไหนก่อนล่ะคือลืมถาม
อีลานี่ชื่อมัน
ซื้อลาบ่ครับ
อืมชื่อลา
คนบ้านเฮาซื้อเอิ้นมีอีน้ำหนาเนาะยายเนาะ
อืม
คันตัวผู้กับมักนั่นมักนี่เนาะยาย
แม่น
<laughs> ครับ
อันนั้นอีหมู
โอ้หมูตัวตัวเมียตัวนี้ครับแม่นบ่
ตัวแม่ลูกมันหั่นเด้
อ
หาหกืเดือน
ม ครับครับเอายายเอาตัวนี้ไปให้เพิ่นกินหญ้าต่อซะเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งตัวต่อไปพี่น้องมานี่ เราก็อยู่ง่ายๆจังซี่เนาะอยู่ทงไร่ทงนาเนาะ
โอ้อยู่เสียงแล้วนี่ยายกินปีแล้วลูกเอ้ย
ครับแบบแบบสมัยก่อนพี่น้องเอ้ยนี่ ข้างล่างเพิ่นจะเอาควายไว้เอางัวไว้เนาะเอาควายเอางัวไว้เนาะครับเนาะตะกี้เนาะ
อืม
เทิงๆสิเป็นมงคลอยู่นะครับเนาะ
อืม
สมัยก่อนพี่น้อง
นะเถอะ
เอาเทือกใหญ่ต่อก็ได้ตาเทือกใหญ่ก่อนก็ได้นี่
เอาไปจูงมันหล่นบัก
เทือกใหญ่นี่ก็สิวางสามปีถึงบ่คือครับนี่
หืม
ถึงถึงบ่ครับสามปีนี่
สามปี
บ่ไปได้มาแต่ไสล่ะยาย
มาแต่ บ้านไฟ
โอ้ เอามาเฮ็ดไอ้คุ้มฝูงอยู่นี่แม่นบ่ครับ เอายายจูงมาพี่ได้บ่
ไว้ไว้ไปพุ่น
โอ้คุ้นทุกตัวตัวนี้เนาะ
ฮะ
คุ้นทุกตัวตัวห้วยนี่เนาะ
คุณชุโต
โอ้ แต่ว่าขี่เฮาบ่ได้ขายแม่นบ่ครับขี่เพิ่นนี่
ลูกหลานสาวเสียไปใส่ปามนี่
อืมยายปลูกผักยามไหนบัดนี้ เกี่ยวข้าวดอ
บ่ทันได้ปลูกปีนี้ย่างน้ำยางอยู่
โอ้ยางมีราคาเนาะยายเนาะ
กรีดยางพุ่น
ครับครับ มาเบิ่งบักเทิกใหญ่แล้วพี่น้องบัดนี้
อ่า
ร้อยสามสิบห้าบวกเพื่อร้อยสี่สิบเนาะ อันมีคนมาทับอยู่บ่ล่ะยาย หรือมี
ก็มีอยู่บ่ได้เอาไป
อ๋อ เฮาเฮาสิปล่อยอยู่บ่ตัวนี้หรือว่าสิไว้นี่ตลอดเลย
เอาไว้มันเป็นสารซะก่อน
อืมให้มันใหญ่กว่านี้ก่อน
มันใหญ่กว่านี้ก่อน
ให้เห็น ให้เห็นเงินเจ็ดแปดหมื่น
เออ
ตัวนี้ก็ได้หลายเติบแล้วเด้นี่ห้าหกหมื่นแล้วเด้นี่
เออ
ตอนซื้อมาหลายเนี่ยครับตานี่
ซื้อมาบ่หลาย
เท่าใดล่ะบ่หลาย
ช่วงซื้อมาหาหมื่น หาหมื่นนี่ละ
อ๋อห้าหมื่นเดี๋ยวนี้ก็ตกไปเจ็ดหมื่น
ก็จะอยู่วังนี่ละ
เนาะโอ้ยังบ่ทันได้ลูกเด้เนาะอยู่ในเฮานี่
บ่
หัวเต่ามา
เขาก็ออกมา
โอ้
เขาก็กันขึ้นคอ
ครับหัวเต่าขึ้นข้อสี่ปี เนาะเนาะยายเนาะแม่นบ่
สามปีสามปีสามเดือน
สามปีเนาะ โอ้สามปีสามเดือน
อืม
โอ้มันก็สิใหญ่เป็นหนากว่านี้อยู่เนาะ ต่อไปคันเฮาบ่เอาควายงามเข้ามาก็เอาเพิ่นนี่โลดเนาะแม่นบ่
ก็อาจเป็นไปได้
ครับ
บึงรูปทรงมันก่อน
อืมเบิ่งอีกจักหน่อยเนาะ
บึงอีกหน่อย
ครับเอาเอาเพิ่นไปกินยาซะยายเอ้ย
มา
ครับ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  เหลืออีกจักแม่ละบัดนี้อีกสอง
เออ
อีกแม่เดียว
อีกสองตัวบ่แม่นบ่โอ้บักเถิกมีสองตัวบ่ตา
นี่เสือคู่หนึ่ง
ยังอีกครบนั่นนั่นละเด็กคู่หนึ่งกับ เมียหนึ่ง
โอ้เอาแม่น่ะยายเอาแม่โอ้งามเด้แม่นี่ก็งามคือกัน
ของลูกผู้เดียว
โอ้ของอีหล่าบ่ลูก โอ
เป็น้
ของอีหล่าเลย
ของลูก
โอ้ของลูกหมดตัวแม่ใหญ่บ่แม่นของลูกบ่ลูก
แม่นเบิด
โอ้ของอีหล่าหมดเลย
มามาคำคูณมา
<laughs> มาลูกมาโอ้คนนี้ก็อ่างหนายาวดีเนาะ
มาคำมูลมา
มาเด้ออี
บัดนี้ของตาคิดจังได๋ก็ได้มาเลี้ยงควายบ่ให้พี่น้องเพิ่นฟังแหน่เอาน้องแรกที่เห็นได้เลี้ยงงัวบ่ให้พี่น้องเพิ่นฟังแหน่
เริ่มแรกเลี้ยงว่า มันก็
มันเป็นจังไดตา
เป็นอีกกระถานหนึ่ง
เออมันเป็นแนวใด
หาอย่างนะ
มันดื้อมันเต้น
อ่าบ่ตื่นเด้อบ่ตื่น
งัวนั่นน่ะ
<laughs> มันหายหัว
โอ้ โอ
ก็เลยหันกลับขึ้นมาเลี้ยงควาย
้ โอ้
มันค่อยบ่ดื้อ
ครับแต่ก่อนก็เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงควายมาก่อนบ่แต่มีจักหน่อย
อันนี้ยกมงคลลูกอยู่ในท้อง
เลี้ยง อืม
โอ้ตัวนี้บ่ยาย
เออตัวนี้ทับยกมงคล
อืม
น้อยหลายปานใดบ้านเฮาอะยกมงคลนี่
ว่ายกมงคลเนี่ยเอามาทับน้ำเสียพัน
พันห้า
พันพันหาบ่
นี่แม่เจน
ปัญหาหมอหมอได้ละบ้านเฮา
เออ หมอไอ้
หมอปศุสัตว์
ปศุสัตว์บ้านเฮานี่ล่ะ
ชื่อ ชื่อชื่อจังไดล่ะ
แล้วซื้อหยังล่ะเถาะ
ซื้อหยังก็หลัง
บ้านนี่บ่บ้านโคกสะอาดนี่บ่
อันอยู่อำเภอนั่นแหม
บ่หมอ หมออำเภอเพิ่นดิ
หมอองอาจบ่
เออที่แม่ที่แล้วว่าว่า
ผู้ดำๆแหม
หมอดำๆที่ซ้ำคุณคือผมนี่แม่นบ่
ทับให้ เออ เออเออซ้ำกันนี่ล่ะ
อ๋อหัวหน้าองอาจหัวหน้าปศุสัตว์อำเภอโอ้ยกมงคลติ
เออเออ เออ ยกมงคล
ยกมงคล
ยกมงคลจูเนียร์บ่ลูกเพิ่นนั่นบ่
เออ
สิออกแล้วเนี่ย
โอ้โหส่งลูกดีได้ยาย
เพิ่นมาทับให้
ยกมงคลกันเลย
เออก็ว่าใครอยู่แต่วันเพิ่นน่ะเตี้ย
อืมเอาค่อยพัฒนาเอาตาเอ้ย
อืมค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆหาได้ตัวแม่ก็แฮ่งดีหลาย
อันนี้ลูกที่ใดล่ะคือครับนี่
ลูกที่สองขาทอง
สองขาท้องนี่
ตัวนึงอยู่ไสอยู่ในพุ่นบ่
เออมันได้ลูกเพิ่นก็ได้กิน
พุ่น
ตัวผู้นั่นบ่
ยาอยู่เพิ่ นบักคู
ตัวผู้นั่น
โอ้ลูกห่างอยู่ตัวนี้ของของของตากับยายนี่เนาะ
อืม คือเริ่มแรกหั่นมันบ่ได้ห่างดอกแต่ว่า บ่อยากเอา มัน
ย่านมันไว้ลูกกินนม
ย้านลูกบ่ให้กินนมย้านลูกมัน้บ่สมบูรณ์
โอ ครับครับตอนแรกกันว่าเถอะคิดจังซั่นว่าเถอะ
อืม อ่า เออคิดจังซั่น
โอ้ปกติสองเดือนสามเดือนมันก็เป็นสัตว์แล้วควาย
เออมันสัตว์แล้วมันขึ้นมาแต่
มันขึ้นแต่ลูกมันใส่สองเดือนแม่หังบ่ทับ
สองเดือนกว่าสามเดือน
อืม
มันขึ้น
ตอนนั้นเราก็บ่มีตัวผู้แม่นบ่
มีอยู่บ่ว่าสิเอา หลอดทับ
อ๋อเราก็เลยแยกออก
เออแยกออกเพราะว่าลูกแรกมัน มันทับ มันทับตัวต่อตัว
ครับอืม
บัดนี้เลยเอาหลอด
ครับ
ต่อสิมาก็คันได้หลอดแล้วก็ สิทับตัวบัดนี้
ครับเอาเดี๋ยวค่อยมาลุ้นงวดหน้าปีหน้า
อืม อ่า
เบิ่งอยู่ยกยกมงคลจูเนียร์เนาะ
<laughs> อ่า
เอาเอาย้ายให้เพิ่นไปเก็บซะ
อ่าได้ได้ลุ้นกันแท้ละ
นะ
ครับ
ผู้ใดก็อยากเห็นมาเรื่อยละ
ครับ
เออซุ้ม
ตาอยู่นี่ก็มียางนั่นบ่ครับมียางมีข้าว
เออมี ข้าวมีอย่าง
ปลูกหญ้าพร้อม
ปลูกหญ้าพร้อม
มีหนองน้ำพร้อม
มีหนองน้ำพร้อม
มีฟาร์มพร้อม
มี
โอ้ยบ่อึดแต่มึงโยงกินตัวนี้
บ่ก็พอได้อยากได้กินน่ะแต่ว่าสางก็สี่หน่วยพุ่นน่ะ
ยังถือยังออกหรือ
อืม
หน่วยละ
ถือน่ะ
ไร่กว่าก็มี
ถือยังออกอยู่
ครับ
แต่ว่ามันก็เฮ็ดโครงการไว้จั่งซั้นล่ะเอาไว้ให้ลูกหลานเขาต่อสานต่อ
ครับครับ
อืม
เฮาก็เฮ็ดเนาะ
อ่า
เฮ็ดอยู่นำไร่นำนา
เฮ็ดอยู่กับไร่กับนา
ครับ เอาคลิปนี้
ก็เพราะมันบ่ได้ซื้อ
คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหละพี่น้องเอ้ย ผมกับตากับยายแล้วก็ไอ้นางน้อยเนาะลูกเนาะ ผมลาไปจากพี่น้องไปก่อนพอกันไม่คลิปหน้าตาครับขอบคุณหลายครับยายครับ
ครับครับผม
ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
อ้าว
ผม
ครับสวัสดีลูกครับสวัสดีครับ
ครับ